มันกำลังจะเป็นหมากครับนี่ นี่ครับ มันกำลังจะเป็นหมากครับ ดอกมันหล่นหมดแล้ว
บ่เท่า
นี่ครับผักหวานครับผักหวานป่า แล้วก็มีหน่อไม้โอ้เป็นนะหน่อไม้เป็นผงเลย นี่ครับ
ได้ใส่เพื่อง
หวานแล้วก็ดอกอันนี้แมงแคงนี่
เฮ็ดเพื่องมาดิน่ะ
ครับ แมงแคงครับ แมงแคงป่าครับ หน่อไม้
20 บาทกับสับสีละ
นะครับ แมงแคงหลายอยู่กับแมงแคง
แมงแคงเด้อ100 บาท100 บาทเด้อ
แมงแคงจิกยังบ่ออกนะครับ
แมงแคง100ไข่มดแดงล่ะไหมคะ
ไข่มดแดงกัน 100อันนี้นะ50ตัวใหญ่นี่100
โอ้สำหรับเขาครับ
50ยังสอง
เทานี่ครับ
100ไข่น้อย
20 บาทเท่านะ
ลาบ ไหม20 บาทกินเบิดมือ
100 บาท
หลายอีหลี
100 บาท100 บาท ขึ้นค่ะจะได้หอมค่ะขึ้นค่ะ
ครับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวบ้านนาดเช้าวันอังคารวันนี้ครับ โอ้ยบดแดงนี่ออกลายอีหลียามนี้ ก็ไม่แข้งข้อนี่เนาะลายอีหลี นะครับ
จ้าเราจะบาดมันแข็ง
บรรยากาศทางคืนครับ เบิ่งเงินไหว บ้านเบิ่งไหวนะครับ ไปข้าเพิ่งจะมีไหวมาทุกอาทิตย์เลย เจ้าไปหาบ่หรือ บ่ได้ปลูก มันคือจังไร อันปอกละเมิดเลยอันปอกละเมิดเลยเนาะ ปอก เมื่อกี้เพิ่นปอกมาอยู่ละเมิดแล้ว
บ่ เสียดาย
เสียดายเลย
มันออกยันบ่เป็นอย่าไปตัดออกจนหมดหั่นล่ะ
ครับ ปแกงสะเก็ดน้อยเลยนะ ครับโอ้สอน ครับอาหารพื้นบ้านเฮาครับแซ่บๆเลยครับแบบนี้ครับ แมงที่ซ่อนครับแมงที่ซ่อนไข่มดแดงครับ กองอีเล่เยอะครับคุณโอ้ยครับ เบิ่งเอาครับ ครับ คนหลายนะครับวันนี้กับเสาร์วันอังคารวันนี้ครับตลาดนัดบ้านนาดอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนมครับ มีแต่วันอังคารวันเดียวครับมี8 โมงเช้าถึง9 โมงเนี่ยดีที่สุดครับ ของอยู่ก็กินกันตามธรรมชาติ อาหารตามฤดูกาล พี่น้องเบิ่งไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงปะแป้งมาอย่างดีเลยครับ อาจจะ
นี่โล4 25 บาท
มดแดง กลับมาเป็นลังเลยครับ มีแต่ไข่ปลายไข่ ตึงแล้วครับ กิโลเท่าไหร่ไหมคะ กิโลละ500 บาทครับ บริการปะแป้งฟรีครับ นี่ครับมดแดงช่วงนี้ไข่มดแดงออกหลายหลาย ครับก็จะมีผักผงผักหวานครับ ปลาไหลเลยนะครับเจ้าเนาะ มาเป็นเข่งเป็นเข่งเลยครับ ครับ ที่นี่ก็แมงแคงกับแมงแคงคอ แมงแคงคอนี่ก็หลายๆครับจานละ100ครับมาเป็นถุงก็มีครับยกถุงก็ได้ครับ แมงแคงครับแมงแคง แมงแคงอะโวคาโด ครับดอกกระเจียวกำลัง ช่วงนี้ไข่มดแดงหลายๆครับ สะอ่อนนะครับพี่น้องเด้อ โอ้มีบักขามครับ ขามใหญ่ไข่มดแดงครับปูน้อย ครับก็ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวกำลังออกเลยยามนี้ ดอกกระเจียวมะขาม ตานี่ก็ตัดไม้คักเลยเนาะ จำแหละแปะ เอาซอกเก็ตมาเรียบร้อยแล้ว ดอกเห็ดบด ครับ
9 บาท
เดี๋ยวเราก็มาขายคือเก่าครับ
จักจานจักบาทว่าดอกผักมวนนะอันนั้น20
ไข่มดแดง
บาทอะไรแถมให้อีก
ดอกผักมวน
หลายๆ เป็นหลายๆว่าซั่น ทั้งนี้เกินผักม่วนเนาะ
เลยครับ บาทครับ ข้าวจี่อะโวคาโดมักพริกครับ บรรยากาศตลาดเช้าบ้านนาดเมืองนครพนมมื้อนี้ครับ ครับ หนังเค็ม สอนบักเพชรเพิ่งงามๆนั่นนะครับ บักพริกขิงมะนาว ถั่วลิสงครับ ตาเด็กกับมักถั่วดินเพิ่งงามๆนี่ ถั่วดินจากฝั่งลาวเนาะเขาขายนี่ไดเนาะ เจ้าขายธงนี่ไดอันนี้ครับ ถุงละ40 บาทครับพี่น้องครับประมาณ จะครึ่งโลได้บ่ถึงครึ่งโลหรอกครับ ถั่วลิสง นี่ก็บอกนมบักนาวครับ สวัสดีสวัสดีครับ <laughs> ครับสี่แยกครับเจออีกแล้วครับ
ครับผม
ก็
ครับพี่
เดี๋ยวเขากระปู ปูครับ โอ้ยพี่น้องครับปู แดงครับ ปูแดงเหนียว นี่กันมีเหนียวมี ปลาแห้งปลาแห้งพี่น้อยดอกกระเจียวน้อยเดียวกันหลายครับ หวายหวายครับ
นี่มันหอย หอยถุงเท่าไหร่คะ โลละ1 โลใช่ไหมน่ะ
โลละ100ครับ ครับบรรยากาศตลาดเช้าวันนี้ครับ ตอน8 โมงกว่าๆครับคนกำลังหลายเลยครับ ลุงสิบแสนพาเลาะครับตลาดนัดไทยลาวบ้านนาดครับ โอ้ยจดหอมแดงกันโลละ4โลละ25 บาท แต่ที่บอกไข่ หอมแดงกระเทียมกับ80 บาท กระเทียมหอมแดง ร้านนี้คนขายของแห้งครับ ของแห้งของแห้งของเปียกไม่มีครับ อากาศวันนี้ลม วันนี้ลมเย็นเย็นเลยครับ บรรยากาศบรรยากาศเย็นเย็นลมแห้งๆครับอยู่ริมโขง บ้านนาดเมืองนครพนมครับวันนี้ ครับ จะเป็นบรรยากาศครับ โอ้คนหลายกับคึกคักเลยวันนี้ อาหารตามฤดูกาลของอยู่ของไส้ครับ ของอยู่ของกินของไส้ของซอยตามบ้านตามเฮือนครับ มีครบทุกอย่างเลย เราจะพามาเบิ่งครับ หอมแห้งหอมแดงหอมใหญ่ ปลาแก้ว
จ้า ครึ่งโล120แหละ105 บาท จ้า
ครึ่งโล120ครับบรรยากาศตลาดเช้าวันนี้ โอ้หลายหลายครับ อันนี้ขายยังไงเห็ดเข็มครับ
ป่าเด้อจ้า 3 ถุง 50จ้า 7 ถุง 100
3 ถุง 50
ไข่มดแดงกระสอบกรอบ 50 บาท
โอ้เลยครับ นะครับตอนนี้คือขายถึก ขายถึกอยู่ด้วยครับทางนี้ กับปลามันครับ ตัดหัวเซาะเก็ตให้เรียบร้อยครับ ครับกับไข่มดแดงหอยขม หอยขม เออดีครับ มันใหญ่นะครับมีบักตาลนำครับ มักตรงมักตาลครับพี่น้องให้เบิ่งเอาครับช่วงนี้สิไข่มดแดงหลายหลาย ไข่มดแดง ไป มันยังบ่ตื่นครับ ผักคะ ผักคะผักเขอะมะม่วงมะม่วงมะบงมะบวบ ครับ โอ้ มะขามดอง กระถินยายแคะเรียบร้อยครับ <laughs> แคะให้แล้ว ครับ โอ้บรรยากาศครับเครื่องจักสานครับนี่ครับ ตลาดนัดบ้านนาดครับอำเภอเมืองนครพนมครับมีเสาร์วันอังคารมื้อเดียวเด้อครับเด้ออาทิตย์ละเทื่อครับ สวัสดีครับลุงสิบแสนพายางอีกครับ พายางเราบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวบ้านนาดครับ วันอังคารก็ของอยู่ของกินอาหารตามฤดูกาลครับน้ำหมกน้ำไม้ มีผักต่างๆครับ สายๆเมื่อนี้ก็ถือว่าคนไหลครับ ก็หลั่งไหลมาเรื่อยๆผู้คนมาหาซื้อคนต่างถิ่นต่างไกลหลายต่างจังหวัดก็มาครับ ครับโอ้ปาก
แม่ที่ว่าอันนี้พ่อจะรู้อันนี้พ่ออะไรอันนี้ค่ะ
ปลากดปลาย้อนครับ
ซื้อเมื่อบ่ไปซื้อกันไม่ซื้อกับผู้อื่นเปรี้ยว
ปลากดปลาย้อน
กินแบบรับหูรับตามันเปรี้ยว
โอ้ผักบุ้ง
ผู้อื่นบ่ได้ซื้อกับเจ้าดอกซื้อกับเจ้าอื่นแล้วเปรี้ยว
มักบงมักบวบ
5 บาท
ก็จะเป็นไข่
นะ
น้ำพริกครับ
นี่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 จากแล้วเมื่อกี้นี่เอาไปมา20 บาท 20 บาทจ้า
ขายน้ำพริกไข่แกงครับ
กับข้าวร้อนๆเด้อจ้าเด้อ
ผักขายกล้วย มาเบิ่งน้ำไม้ใหญ่นะครับ
หน่อไม้โลเท่าไหร่คะ โลละ50 บาทบ่
มา
โลละ80
หน่อไม้สดเนาะ สอนหน่อไม้ไปครับหน่อไม้งามๆเลยมาจากสวนข้างหลังนี่ครับ มีหน่อไม้ถุงก็มีกับหน่อไม้สดก็มี นะครับบรรยากาศตลาดมื้อนี้ครับคึกคัก ผู้คนหลายๆอาหารก็บ่อึดแต่แนวกินครับ ของวงของหวาน ผลหมากรากไม้ นี่ครับ มักตรงบักแตงครับ ส่วนแตงไทยเราครับ
33 บาท
นะครับ
มันราคานี้ค่ะ
ครับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวบ้านนาดครับ เช้าวันอังคารวันนี้ เมืองนครพนม บรรยากาศคึกคักอากาศเย็นๆครับบ่ฮ้อนครับ อากาศหนาวเดือนเมษาครับ ตลาดนัด เช้านี้ผลบอกละไม้ครับ มาเถอะครับ ผลไม้ผลไม้ โอ้จุดเห็นลำไยออกแล้วครับหน้านี้ ลำไย35ครับ ลำไยส้ม กับผลไม้ก็สมบัติกับผลไม้จากจีนครับ ไปลุงสิบแสนพายางเลาะเบิ้งครับตลาดนัดไทยลาวบ้านนาด เช้าวันนี้ครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ เปลี่ยนแปลงไหมคะแปลงชาโคค่ะด้ามละ10 บาทจ้า ค่ะเลือกดูกันได้นะคะ ใช้ชีวิตขมิ้นค่ะกับดูตัวอย่างกันได้จ้า
บรรยากาศหลายอยู่ครับวันนี้ ของกินข้างบนนี่ก็จะเป็นพวกแม่ค้าชาวบ้านเพิ่นเอาผักเอาหญ้าที่เพิ่นปลูกเองครับมาขาย มีอย่างก็เอามาขายครับ บักม่วงบักเมืองครับนี่ครับเป็น พืชผักที่เพิ่นปลูกเองซะส่วนมากครับ ก็จะไข่มดแดงครับ อย่างเนาะโอ้มาพริกงามแท้ พริกหยวก อันนี้ก็ซีนวัวเผาครับพี่น้องครับ วัวเผา นะครับ
บัดนี้ ทีนี้ถามเขาอีกว่า
แตงโมครับ
10 บาทยายเลือกเอา
แตงโมครับลูกละ10 บาท10 บาทครับ ด้านนี้ลูกละ 20
สาวสาวหน่วย50พี่น้อง
ถุงละ 60 บาทครับ
อันนี้หน่วยละ10 บาทจ้า10 บาทเลือกเอาโลดแม่8หน่วย60 บาทจ้าแม่จ๋า8หน่วย60หน่วยเดียว10 บาท
ปลากับบักแตงโมผู้ใดมักมาเด้อครับ
10 บาทเลือกเอาโลดยาย มากหน่วยใด10 บาท
ครับทางนี้ก็บักม่วงครับ
ตกแต่กันยังแดง10 บาทจ้าหน่วยละ 10 บาท
แตงโมถุงละ 60 บาทมาครับ
ลูกเดียว10 บาท8ลูก60พี่ถุงใหญ่ๆเลย10 บาท10 บาทจ้า10 บาท แตงโมสดๆจากสวน
องุ่นงามครับ
หวานทางนี้นะคะ เอารถยายตามลานลานก็ใส่หัวอย่างเดียวแหละ ซื้อเมื่อเขาก็กินก็เกิดอะไรได้ 10 บาทจ้าพี่จ๋า
5 บาท5 บาทครับเห็ด5 บาท5 บาทเลยครับ
ครับ บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวบ้านนาดเสาร์วันอังคารมาดีครับของอยู่ของกินหลายหลายครับ
ข้างหน้า50 บาทข้างหลังมี100ครับ
โอ้เมงซ่างครับ
มีไข่ต้องใส่แป้งครับไม่ได้ใส่แป้งครับ แมงสางจานละ20 บาทนะครับเด้อซิมได้ครับขัวสุกแล้วครับ
สร้างกับเมงเคง ตัวแล้วแม่เป้งมดแดงครับ แม่เป้งมดแดงไข่มดแดงครับ
หาขวดมาใส่ได้เด้อ
โอ้วันนี้ก็คึกคักกับคนหลาย คนหลายๆคือเราครับ กล้วยจะมาคือเก่าครับ กล้วยงามๆเลยเนาะ ป้าหวี หวีสวยมากเลยกล้วย 25 40โอ้ราคา ตามป้ายเลยครับ กล้วยแล้วงามอะไรครับ ไข่งามไข่มดแดง
อยากจากบ้านจากบ้านนี้ก่อนได้ลงมาเห็นแล้วมึงลงจากบ้าน
ครับบรรยากาศตลาดนัดมื้อนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้กับคนคึกคักครับทำบรรยากาศอากาศเย็นเย็น อากาศหนาวๆครับของอยู่ของกินกันตามฤดูกาลมีครบทุกอย่างทุกแนวครับ ฝาใหญ่ครับ
โอ้ยไอ้สามคนกินคนแล้วแต่แซ่บเบิด